นี่เลยทุกคนเซตอาหารผิวของเรานะคะ อาหารผิวของเราต้องคู่นี้เลยนะคะ วิตามินซี1เม็ดเช้า1เม็ดเย็นคอลลาเจน1ช้อนเช้า1ช้อนเย็นนะคะ ทุกคนเด็กๆก็เฮฮากับน้ำทุกคน แม่แม่แม่ทั้งนั้นเลยไม่ฟังเรา present สินค้าเลยนะคะ ทุกคนคอลลาเจนของเราช่วยให้ ผิวพรรณเราสดใสเปล่งปลั่งไม่เสื่อมไม่โทรมผิวเรียบผิวเนียนผิวใสผิวแข็งแรงผิวไม่ไวต่อแดดทุกคน วิตามินซีช่วยสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ ตัวนี้บำรุงกระดูกบำรุงผิว สร้างภูมิคุ้มกันนะคะบำรุงกระดูกบำรุงผิวบำรุงเล็บ ทุกคนบำรุงเล็บ นะคะแล้วก็บำรุงผมด้วยนะคะ ทุกคนเล็บผมแข็งแรงนะคะ ทุกคนจะมาอีกหรือยังลูกน้ำ
ใกล้แล้ว
<laughs> ตรงไหนตรงใหญ่ใช่ไหมอ่ะหนูเฉยๆนี่ทุกคนเฮฮาคักบอตอนนี้เฮาอยู่กลางแจ้งเด้พี่น้องข่อยกินคู่นี่ล่ะเฮ็ดให้ผิวข่อยบ่พังเนาะพี่น้องเนาะกินคู่นี่ล่ะจ้าเฮ็ดให้ผิวบ่พังเด้อสาวเนาะนี่นะคะหมายยังเรารอน้ำให้เต็มนะเนี่ยไม่ใช่อะไร <laughs> สนุกสนานมากทุกคนสนุกสนานมาก จิวกิน คอลลาเจนเช้า1แก้วกลางวัน1แก้วเย็น1แก้วนะคะ ช่วงนี้มันหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ วิตามินซีเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดนะคะ โอ้โห2 นาทีเลยเหรอลูก โอเค งั้นเรา จบคลิปนี้ก่อนแล้วเราเปิดใหม่ โอเค อ่ะลูกไปพอก่อน
มันจะเต็มแล้ว